ร้อนอีกแล้วจ้าวันนี้ วันนี้เรามาหาวิธีทำให้มันคลายร้อนกันนะจ๊ะ เปิดพัดลมมันก็มีแต่ไอร้อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำพัดลมไอเย็นกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมขวดน้ำนะจ๊ะหนึ่งลิตรครึ่งขึ้นไปจ้ะ ไว้สักสองขวดนะจ๊ะ แล้วก็เชือกด้วยจ้ะ แล้วเราก็มา เอาคัตเตอร์นี่มาตัด ตัดทำช่องพอให้ขวด ขวดน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนี่สามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะจ๊ะ คือเราจะเอาขวดน้ำนะจ๊ะห้าร้อยมิลลิลิตรสองขวดจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำแล้วเราไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้จ้า ให้น้ำมันแข็งกลายเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เพื่อเราจะเอามาใส่ขวดที่กำลังจะตัดอยู่นี้นะจ๊ะ เราจะตัดแบบนี้นะจ๊ะสองขวดจ้ะ นี่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาเชือกมาผูกกันเลยจ้ะ เชือกมาผูกข้างบนนะจ๊ะ ผูกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะ นี่ ต่อไปก็ไปเอาขวดน้ำนะจ๊ะ ขวดน้ำที่แช่เย็นเอาไว้ ที่ช่องฟิตนะจ๊ะ เอามาใส่ดูจ้ะ นี่มันจะเป็นแม่กับลูกเลยอยู่ด้วยกัน <laughs> เอาไปเอาไปแล้วเอาไป ห้อยไว้ข้างหลังพัดลมนี่นะจ๊ะ นี่มันจะเป็นเราก็เอาไปห้อยเอาไว้ไอ้ตรงตรงที่ว่าที่เขาเอาไว้ให้ ถือพัดลมนี่แหละจ้ะ อ้าวทำไมถึงใส่ขวดสองชั้นทำไมไม่ห้อยเลยจ๊ะ ก็คือเราใส่ขวดก็คือกันน้ำมันหยดลงใส่พัดลมเราจ้า เย็นไหมกองเต้เย็นไหมพัดลม
เย็น
ไหนยาลองมั่ง เออ ใช่ เออเย็นดีเนาะรู้งี้ทำแต่นานแล้วเนาะกองเต้เนาะ